พี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง FC ทางไกลทางไกลเมื่อนี้ก็พบพ่อกันดีพี่น้องเดี๋ยวนี้มาเป็นพี่น้อง
แถวไหนอ่ะ
คนหลายครับพี่น้อง ไปครับ
And he was like,
ปล่อยปลาพี่น้อง โอ้ปลาลายตัวนี้ ข้าวในปลาลายเลยพี่น้องไปพี่น้อง ปลาสวาย
สวาย มาเรื่อย
มันดีน้ำล่ะน้ำล่ะ
โอ้น้ำอ้อย กินไม่ได้ดอกพี่น้องหวาน เจ็บคอพี่น้อง
20แต่20ไอติม5 บาทแต่น้ำเย็นจ้าไข่หมดแล้วหมดเลยนะคะมีกันแค่นี้นะคะ ไข่ทอดเล็กไฟร้อนๆเลยจ้า ต้มไข่ทอด
วัดนี้ก็คนหลายอยู่พี่น้อง เที่ยงพอดีพี่น้อง เดี๋ยวจะเบิ่งปลา โอ้เย็นแล้วพี่น้องมีแห้งเลย พระราหูพี่น้อง เดี๋ยววันนี้สิไหว้พระราหูพี่น้อง เดี๋ยวสิมาจุดธูปไหว้พระราหูพี่น้อง เดี๋ยวไปเอาอะไรจะผูกพี่น้อง ก็ธูปเทียนอยู่พี่น้อง เป็นเสื้อดอกไม้ ธูป
ตั้งใจกรวดน้ำ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สัพเพ เต โรคา สัพเพ เต ภยา สัพเพ เต อันตรายา สัพเพ เต อุปัทวา สัพเพ เต ทุนนิมิตตา สัพเพ เต อวมังคลา วินัสสันตุ อายุวัฑฒโก ธนวัฑฒโก สิริวัฑฒโก ยสวัฑฒโก พลวัฑฒโก วัณณวัฑฒโก สุขวัฑฒโก โหตุ สัพพทา ภวตุ สัพพมังคลัง
เพลเลย
ตุ สัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธา โสตถี ภวันตุเต ทำบุญแล้วให้โชคดีมีชัยแคล้วคลาดปลอดภัยปรารถนาสิ่งใดสมความปรารถนา
เดี๋ยวจะเอาไปไหวพี่น้อง นี่พี่น้อง เดี๋ยววันนี้สิไหว อันนี้กับพี่น้องไหวลาหูกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่บูชามาพี่น้อง เอาจังไดพี่น้องจังไดพี่น้องเฮ็ดจังไดพี่น้อง ว่าจังไดพี่น้อง ต้องให้เขาอธิบายเด้อพี่น้อง อ๋อ
อันไหนครับ อันนี้เลยครับ กี่อันครับ อันนี้ด้วยนะครับ ขอท่านหยิบเลย
ทำไมออก
อันนี้พี่ผมหยิบ
เดี๋ยววันนี้ขอจุดธูปก่อนนะพี่น้องเด้อ
สีดำนะ
เอาคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีพี่น้อง แดดพี่น้องกลับแล้วพี่น้อง เดี๋ยวได้ชิงยามขึ้นรถอยู่พี่น้อง ทาง โอ้เพลงเพลงเพลง เพลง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 